ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joeydogmaster อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหัวข้อนะคะ อาหารที่เป็นพิษกับสุนัขนะคะ หรือว่าสุนัขเนี่ยกินไม่ได้เลยแล้วเจ้าของเข้าใจผิดนะคะ ว่ามันกินได้มีอะไรกันบ้างไปดูเลยค่ะ หนึ่งนะคะ ก้านใบหรือว่าเมล็ดของแอปเปิลนะคะ มีอันตรายนะคะ เอ่อ แอลมอนด์นะคะ แอปริคอตนะคะ พีช เอ่อ ลูกพลัม หรือว่าลูกแพรนะคะ แล้วก็ลูกพรุนนะคะ หรือผลไม้ที่คล้ายๆกันพวกนี้นะคะ จะทำให้เกิดอาการท้องร่วงอาเจียน ปวดท้องนะคะ โดยเมล็ดพวกนี้เนี่ยจะมีไซยาไนด์นะคะ ซึ่งเป็นพิษกับทั้งคนและน้องหมาค่ะสองนะคะ ก็คือทั้งลำต้นเมล็ดแล้วก็ทั้งผลของอะโวคาโดเนี่ยนะคะ เป็นพิษกับสุนัขนะคะ ทำให้หายใจลำบาก น้ำท่วมปอดนะคะ แล้วก็เจ็บหน้าอก แล้วก็ปวดท้องด้วยค่ะ สาม บรอกโคลีนะคะ จะทำให้เกิดแก๊สในท้องนะคะ เป็นจำนวนมาก แล้วก็ยังทำให้สุนัขท้องอืดด้วยค่ะ สี่ เชอร์รี่ป่านะคะ หรือว่าเชอร์รี่นะคะ ทำให้น้องหายใจเร็ว ช็อกนะคะปากบวมเห่อ หรือว่ามีอาการเต้นของหัวใจที่เร็วนะคะ ห้านะคะ ก็คือกระดูกนะคะ ที่เอ่อพวกเราเนี่ยชอบเข้าใจผิดนะคะ ว่าน้องหมาสามารถกินกระดูกได้นะคะ จริงๆแล้วกระดูกเนี่ยถ้าเกิดว่าไปทำสุกแล้วเนี่ย หรือว่าน้ำแกงต้มกระดูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกหมูกระดูกไก่เนี่ยมันไม่ดีกับสุนัขนะคะ มันมีฟอสฟอรัสสูงนะคะ ทำให้สุนัขเนี่ยเป็นโรคไตได้นะคะ แล้วก็กระดูกไก่สุกเนี่ยยังเป็นอันตรายทำให้ลำไส้ของสุนัขเกิดบาดแผลนะคะ แล้วถ้าเกิดเกิดบาดแผลแล้วเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้ในอนาคตได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันตรายมากๆเลยนะคะหกก็คือเห็ดนะคะ ทำให้อาหารไม่ย่อยนะคะ มีผลทำลายต่อตับแล้วก็ไต เกิดอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนด้วยค่ะ และเจ็ดนะคะ เป็นสิ่งที่เอ่อเจ้าของเนี่ยให้น้องหมากินบ่อยแล้วก็เยอะที่สุดเท่าที่พี่เคยถามมานะคะ ก็คือตับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตับไก่ตับหมูนะคะ ถ้าตับไก่เนี่ยเอาไปย่างต้มเนี่ยแล้วให้กินเป็นประจำนะคะ ก็คือจะเกิดภาวะลิ่มเลือดในระบบทางเดินโลหิตนะคะ แล้วก็จะทำให้น้องหมาเนี่ยกลายเป็นโรคหัวใจได้นะคะ และยังทำให้สุนัขเป็นโรคนิ่วด้วยนะคะ โดยเฉพาะสุนัขเพศเมียจะเป็นมากกว่าเพศผู้นะคะ เป็นเพราะฮอร์โมนนะคะ แล้วก็สุนัขเนี่ยไม่สามารถย่อยวิตามิน เอ ในในตับได้นะคะ แล้วก็อยู่ที่ขนาดตัวด้วยนะคะ ว่าได้รับปริมาณไปมากแค่ไหนนะคะไอ้เจ้าวิตามิน เอ ที่น้องหมาไม่สามารถย่อยได้นะคะ ก็จะส่งผลให้เกิดการสะสมนะคะ ไปทำลายดวงตาน้องหมาทีละน้อยนะคะ จนฝ้าฟางนะคะ หรือว่าตาบอดได้นะคะ และยังทำให้สุนัขเนี่ยผิวแห้งนะคะ เกิดอาการคันแบบไม่มีสาเหตุนะคะ แล้วก็ผิวหนังถลอกนะคะ ตับอ่อนอักเสบ ค่าตับเพิ่มนะ แล้วก็เอ่อเลือดเนี่ยเป็นลิ่ม แล้วก็อาจจะขนร่วง มีกลิ่นปาก แล้วก็ถ่ายเหลวได้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเออตับเนี่ยมันอันตรายจริงๆนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดนะ ยังมีอีกเยอะเลยนะคะแปดลูกจันนะ เออทำให้สุนัขใจสั่นนะคะ แล้วก็เกิดลมชักแบบปัจจุบันทันด่วนเลย แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้นะคะ เออเก้านะ ก็คือยาสูบนะคะ ทำให้น้ำลายฟูมปาก คลื่นไส้อาเจียนนะคะ แล้วก็หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ แถมถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆคนที่สูบบุหรี่บ่อยๆนะคะ ทำให้สุนัขเนี่ยเป็นมะเร็งได้นะคะ แล้วก็สิบนะคะ ก็คือหัวหอมนะคะ ทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะนะคะ ทำให้ร่างกายไม่ปกติอ่อนกำลัง แล้วก็ทำลายเม็ดเลือดแดงด้วยค่ะ สิบเอ็ด แล้วก็ผลไม้ที่เรียกว่าองุ่นนะคะ หรือว่าลูกเกดนะคะ ทำให้ไตล้มเหลว ถึงตายได้นะคะ แม้จะเป็นเพียงแค่องุ่นนิดเดียวนะคะ สิบสอง เกลือ ถ้ากินมากๆนะคะ จะมีผลต่อไตนะคะ หรือว่าเครื่องปรุงรสทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ดีทั้งนั้นนะคะ สิบสาม ไข่ดิบนะคะ ไข่ดิบเนี่ยอาจจะเป็นยาชูกำลังของผู้ชายนะคะ เป็นความเชื่อนะคะ ซึ่งไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่สำหรับน้องหมาแล้วนะคะ ไข่ดิบมีเชื้อแซลโมเนลล่านะคะ ทำให้เกิดโรคทางเดินอาหารได้นะ แต่ว่าไข่สุกสามารถทานได้นะคะ สิบสี่ เจ้าถั่วไฮโซแมคคาเดเมียนะคะ ก็คือทำให้สุนัขเนี่ยกล้ามเนื้ออ่อนแรง เกิดความหดหู่นะคะ อาเจียนนะคะ แล้วก็ใจไม่ประสานกันนะคะ เกิดอาการใจสั่น เป็นไข้ เออ แล้วก็ท้องปวดเกร็ง เกิดอาการเพลียของกล้ามเนื้อนะคะ โดยเฉพาะขาหลังนะคะ จะเป็นมากกว่าขาหน้า บางทีเนี่ยขาหลังก็จะถึงกับเป็นอัมพาตเลยนะคะ อาการเหล่านี้นะคะ จะหายไปหลังจากกินถั่วนี้ไปแล้ว เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ สิบห้า นะคะ ก็คือเจ้าช็อกโกแลตนะคะ ยิ่งถ้าเป็นช็อกโกแลตอบนะ ยิ่งอันตรายกับน้องหมานะคะ เอ่อ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าน้องหมาเนี่ยไม่สามารถที่จะทานช็อกโกแลตได้นะคะ เพราะว่ามันมีสารทีโอโบรมีน ถ้าได้รับในปริมาณมากๆนะคะ จะทำให้เกิดลมชักตายได้นะคะ และมีในช็อกโกแลตทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น white choc ช็อกโกแลตนม sweet cocoa นะคะ หรือว่าจะเป็นช็อกโกแลตอบนะคะ ก็คือกินไม่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ สิบหก นะ นมวัวหรือว่าชีสนะคะ หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมวัวต่างๆเนี่ยไม่ดีต่อสุนัขทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากสุนัขเนี่ยไม่มีเอนไซม์ย่อยแลคโตสนะคะในนม ทำให้สุนัขอาเจียนนะคะ ท้องเสียนะ หรือว่าเสื่องซึมได้นะคะ ถ้าสุนัขจำเป็นจะต้องดื่มนมจริงๆนะคะ แนะนำเป็นนมแพะดีกว่าค่ะ สิบเจ็ด ก็คืออาหารแมวนะ ที่เพื่อนๆมักจะเผลอนะคะ ให้สุนัขกินได้เวลาที่อาหารน้องแมวเหลือนะคะ อ่า รู้ไหมคะว่าอาหารแมวเนี่ยมีโปรตีนแล้วก็ไขมันมากกว่าความจำเป็นที่สุนัขต้องการนะคะ ทำให้เกิดโรคไต สิบแปด ก็คือแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ใช่แอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ แต่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ ทำให้น้องหมาเกิดอาการช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะ สิบเก้า นะ ก็คือวิตามินบำรุงร่างกายต่างๆที่เพื่อนๆซื้อมากินกันนะคะ เราไม่สามารถที่จะนำวิตามินเหล่านั้นเนี่ยมาให้สุนัขกินได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสุนัขกินเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดสารพิษนะ ทำลายระบบย่อยอาหารตับแล้วก็ไตนะ แทนที่จะได้การบำรุงแทนนะคะ ยี่สิบ ก็คือไอปลาดิบซาซิมินี่แหละนะคะ ที่เป็นต้นเหตุทำให้สุนัขเนี่ยเบื่ออาหาร ช็อกหมดสติถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ เพราะว่าทำให้ขาดวิตามิน บี หนึ่ง นะ หรือไทอามีนนะคะ สารที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของสุนัขค่ะ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือของหวานทุกชนิดนะคะ นอกจากน้องหมาเนี่ยจะได้ความอ้วนติดมาแล้วนะคะ น้ำตาลในขนมเนี่ยยังมีสารให้ความหวานที่ทำให้สุนัขเนี่ยเป็นเบาหวานและฟันผุด้วยนะคะ ยี่สิบสอง ก็คือกระเทียมนะคะ ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกนะ ส่งผลทำให้โลหิตจางนะคะ แล้วก็ไม่ควรผสมหัวหอมหรือว่ากระเทียมให้แก่สุนัขเด็ดขาดนะคะ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ ยี่สิบสาม นะคะ ก็คือเบคอน ไส้กรอก ลูกชิ้น หมูแฮมนะคะ ที่เป็นอาหารเช้าสุดโปรดของทุกๆท่านนะคะ ก็คือห้ามเด็ดขาดนะ ห้ามให้สุนัขกินเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยเราไม่รู้ต้นตอหรือกรรมวิธีในการทำนะคะ มีไขมันสูงนะ แล้วก็เป็นโรคไต โรคอ้วน ตับอ่อนอักเสบได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาหารแปรรูปทุกชนิดนะคะ ก็คือห้ามกินหมดเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ เพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วไม่ต้องเหนื่อยใจหนักใจนะคะ ทำอะไรผิดก็สามารถแก้ไขได้นะคะ ต่อไปก็อย่าให้น้องหมากินอีกนะคะ เราหมั่นพาสุนัขเนี่ยไปออกกำลังกายกันดีกว่านะคะ เพื่อสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้เขามีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็อยู่กับพวกเราไปได้อีกนานๆ รู้แบบนี้แล้วนะคะ เพราะอาหารบางชนิดเนี่ยยิ่งปรุงสุกก็ยิ่งอันตรายนะคะ หรืออาหารบางชนิดเนี่ยดิบๆก็ยิ่งอันตรายกับน้องหมา หรือว่าบางอย่างเนี่ยทั้งสุกทั้งดิบก็กินไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมาดูแล้วเคยให้อะไรน้องหมาไปแล้วนะคะ ไม่ต้องตื่นตระหนกนะคะ มันอาจจะมีปริมาณไม่ได้มากพอที่ทำให้น้องหมาของเราเนี่ยถึงแก่ชีวิตนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้นะคะก็งด แล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะให้น้องหมานะคะ ขอให้เพื่อนๆได้ประโยชน์นะคะจากคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ